بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ ครอบครัวของผู้ศรัทธาพี่น้องจะต้องมีการปฏิบัติเอารู้เอาชี้ในเรื่องราวของศาสนาพี่น้องครับหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจนะรุกลอิสลามที่สำคัญก็คือการถือศีลอดเนี่ย ก็จะ พบกับวันหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือวันอีดุลฟิตรนะครับวันอีดนะซึ่งถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเขาเรียกอีดเล็กนะครับ ก็พี่น้องครับ อยากจะนำเรียนแบบนี้นะครับในปัจจัยต่างๆที่จะสร้างความสุขก็คือการปฏิบัติมารยาทต่างๆที่ มีเอาไว้เป็นแบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันอีดเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะพูดถึงความหมาย นะของวันอีดสักนิดหนึ่งนะครับวันอีดเนี่ยในด้านของศาสนาพี่น้องวันอีดในมุมมองในด้านของศาสนาเนี่ยก็คือ เป็นวันแห่งการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในโอกาสที่ได้ลุล่วงจากการปฏิบัติศาสนกิจอย่างสมบูรณ์ก็คือการถือศีลอด วันอีดในด้านมนุษยธรรมพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับก็คือเป็นวันแห่งการพบปะระหว่างความ เข้มแข็งของคนรวยและความอ่อนแอของคนจน พี่น้องครับ อยากจะให้คนที่มีสตังค์เนี่ยนะ พกสตังค์ไปด้วยบางคนนี่พี่น้องพกแบงค์พันถามว่าพกแบงค์พันแจกหรือเปล่าพี่น้องเวลาใครมาขอก็บอกฉันมีแบงค์พันไม่แจก ดังนั้นเอาแบงค์พันที่พี่น้องมีเนี่ยนะครับไปแลกเป็นแบงค์20แบงค์50เพื่อที่จะแบ่งปันแจก เด็กๆนะครับหรือว่าคนยากคนจนนะ ที่มาเจอกันเนี่ยระหว่างคนรวยกับคนจนนะพี่น้องก็คือบนพื้นฐานแห่งความรักและความเมตตาและความเที่ยงธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและภายใต้สัญลักษณ์ของการจ่ายซะกาตุลฟิตร ซะกาตุลฟิตรเป็นกู๊ดบาลาดีพี่น้องเป็นอาหารหลักนะครับเช่นถ้าบ้านเราก็คือข้าวถ้าไปแถวภาคอีสานก็ข้าวเหนียวนะเพื่อที่จะให้คนยากคนจนนั้นได้มีอาหารมีข้าวกินพี่น้อง แสดงถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อมาวันอีดในด้านจิตวิญญาณมั่งพี่น้องครับก็คือเป็นเส้นแบ่งระหว่างข้อกำหนดต่างๆที่อารมณ์ส่วนตัวต้องยอมรับและอวัยวะต่างๆต้องศิโรราบ กับการเปิดกว้างให้มีการรื่นเริงผ่อนคลายตามที่ศาสนาเห็นชอบ นะแต่ต้องเป็นไปตามที่อะไรกรอบของศาสนาตามความปรารถนาของอารมณ์ หมายความว่าเรารื่นเริงพี่น้องบนกรอบศาสนาไม่ใช่จะแก้ผ้าโดดเต้นกันเอาเพลงมาร้องกันนะเอาวงดนตรีมาเล่นเมากันอันนี้ไม่ใช่พี่น้องอันนั้นมันเป็นความรื่นเริงนอกกรอบศาสนานะครับดังนั้นอิสลามไม่ได้สอนให้เราเศร้าพี่น้องสอนให้มีความสุขแต่สุขแบบไหนพี่น้องสุขด้วยกับการทำอิบาดะห์สุขด้วยกับการเฉลิมฉลองบนกรอบของศาสนา วันอีดพี่น้องครับมารยาทในการ ในวันอีดมีอะไรบ้างข้อที่1เนี่ย นะ ให้สร้างความปิติหรือความสุขในวันอีดนะ หนึ่งในนั้นนะพี่น้องผมแนะนำนะใครที่ทำงานเนี่ยปรากฏว่าอีดเนี่ยพี่น้องเราก็ไม่รู้หรอกวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารเพราะมันอยู่กับการดูเดือนถ้าดูและเห็นก็เป็นอีกวันนึงถ้าไม่เห็นก็บวชต่อไปอีกวันนึง ปรากฏว่า บางคนที่ทำงานเนี่ยนะครับบางคนที่ทำงานเนี่ย ก็เสียดายไม่อยากจะลาพี่น้อง บางคนเนี่ยมาละหมาดชุดทำงานนะ พอละหมาดเสร็จกุตบะห์ไม่ทันฟังไปซะแล้ว นะถามว่ามันจะเข้าข่ายวันรื่นเริงได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้เจอญาติพี่น้องเราเลยไม่ได้กล่าวความอวยพรให้กับเพื่อนๆของเราเลยดังนั้นพี่น้องครับนะลางานนะหยุดงานนะครับเพื่อที่จะใช้วันตรงนี้นะครับในการแสวงหาความสุขบนกรอบของอิสลาม พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับมีหะดีษพูดเอาไว้นะครับเรื่องราวของการละเล่น นะ ปรากฏว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมี ทาสหญิง นะ ซึ่งเป็นชาวฮาบาชะก็คือเอธิโอเปียเนี่ยกำลังเล่นพี่น้องมันเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งของเผ่าพี่น้อง ของเผ่า เอธิโอเปีย แต่เล่นตรงเนี้ยพี่น้องไม่ได้เป็นการเล่นที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ใครก็เขาก็สนุกของเขาอะนะแต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใคร ปรากฏว่า พอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้ามาเนี่ยทุกคนก็หยุดหมดเลย นะคือไม่กล้าที่จะเล่นไม่กล้าที่จะ สร้างความสุขต่อไปปรากฏว่าท่านนบีก็บอกว่าปล่อยพวกเผ่า อัรฟิดะห์นะครับซึ่งคำว่าอัรฟิดะห์นั้นเป็นชื่อเรียกขนานของชาวฮาบาชะห์ให้เล่นไปเถิดหมายถึงให้เล่นต่อไปไม่ต้องกวนไม่ต้องสร้างโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดแล้วไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่พวกเขาให้เขาเล่นไปให้เต็มที่ตราบใดที่มันไม่ได้ผิดหลักการศาสนาดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับในการออกอีดใน ต่างประเทศเนี่ยผมเคยไปเรียนหนังสืออยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาจะทำกิจกรรมอยู่ในมัสยิดเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการต่อกรการแจกรางวัลหรือแม้กระทั่งการละเล่นบางอย่างนะแต่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยพี่น้องนะต้องไม่มีเรื่องของสิ่งฮารอมเช่นเครื่องดนตรีเสียงดนตรีแบบนี้นะครับ ต่อมาพี่น้องเรื่องของการอาบน้ำชำระร่างกายพรมน้ำหอมและก็แต่งกายด้วยอาภรณ์ที่สวยงามและดูดีที่สุด ในการเลือกชุดในการแต่งตัวพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับถ้าเป็นวันอีดเนี่ยเราก็ต้องหาโต๊ะที่ใหม่นะพี่น้องนะ ถ้าเป็นชุดอบายะก็คือชุดที่มีความสวยที่สุด นะแต่การแต่งกายของสุภาพสตรีต้องระวังนิดนึงนะครับเรื่องของการพรมน้ำหอมอันนี้ไม่เป็นที่อนุญาตส่วนผู้ชายให้พรมน้ำหอมได้นะครับแล้วการแต่งกายของสุภาพสตรีต้องปกปิดเอาเราะอย่างมิดชิดแต่สวยได้นะพี่น้องนะสวยได้สวยบนหลักการศาสนาส่วนผู้ชายพี่น้องก็พยายามหาโต๊ะใส่อะไรบางคนพี่น้องออกอีดแหมยังก็ไปเที่ยวเดินห้าง นะพยายามหาโต๊ะมาใส่หน่อยคือบางคนเนี่ยเข้าใจว่าใส่โต๊ะแล้วเป็นโต๊ะครูไม่เกี่ยวหรอกพี่น้อง นะเดี๋ยวนี้โต๊ะมันมีหลายแบบนะโต๊ะวัยรุ่นโต๊ะสมัยใหม่นะโต๊ะอย่างผมนี่ก็โต๊ะแบบเขาเรียกว่าโต๊ะ อาหรับคนอาหรับแต่นี้มันมีจับจีบจับอะไรมีเป็นโต๊ะลายสก๊อตนะแต่ว่าไอ้พวกลายอร่อยไม่ต้องนะพี่น้องพอเห็นแล้วอยากจะเล่นอยากจะเอากะทิ มาหยอดนะครับเหมือนกับพวก <laughs> ขนมอะไรอย่างเงี้ยนะเอาพอดีพอดีพอนะ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับดังนั้นเรื่องของการอาบน้ำนี่ก็เป็นสุนัตวันอีดการแต่งตัวนะครับต่อมาเนี่ย สุนนะที่เฉพาะวันอีดเนี่ยเช่นถ้าเป็นอีดินอัดฮาเนี่ยพี่น้องครับ ให้กินอาหารหลังจากที่เราละหมาดก็คือเน้นให้กินเนื้อกุรบัน ถ้าเป็นอีดินฟิตเนี่ยก็คือให้ทานไปก่อนละหมาดนะเพราะว่าเราจะสับสนเพราะบวชกันมา30 29วัน30วันวันนั้นไม่ได้กินซูโฮหรอก แต่เรานึกว่าบวชหรือเปล่าเนี่ยนะดังนั้นกินอินทผลัมกินน้ำกินอะไรก่อนที่เราจะออกไปละหมาดอีดอันนี้เป็นสุนนะนะและก็เรื่องของการเดินทางไปทางหนึ่งกลับอีกทางหนึ่งนะสำหรับคนที่ทำได้ นะการกล่าว ตักบีรเยอะๆนะครับการกล่าวตักบีรเนี่ยอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรการกล่าวแบบนี้เริ่มตั้งแต่นะท่านจุลาประกาศว่าเห็นเดือนก็กล่าวได้เลยพี่น้องนะจนกระทั่งเสร็จสิ้นเมื่อละหมาดอีดเสร็จนะครับพออิหมัมเขาตักบีรตุนอิหรอม เข้าละหมาดอีดแล้วก็จบแล้วตักเบรไม่ได้แล้วอันนี้เป็นอีดอะไรครับเป็นอีดอะไรครับเป็นอีดเล็กนะถ้าอีดใหญ่ยังกล่าวต่อไปได้นะพอละหมาดอีดเสร็จแล้วก็จบแล้วนะ ต่อมาพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายการอวยพรนะสำคัญมากถามว่าเราจะอวยพรแบบไหนล่ะ คำหนึ่งที่มีซุนนะห์จากท่านนบีพี่น้องจากท่านยูบัยบินนูไฟได้เล่าเรื่องนี้ทุกครั้งที่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเจอกันในวันอีดพวกเขาก็จะกล่าวคำว่าตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกะ อีกครั้งหนึ่งนะครับตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกะนะหรือจะมินกุ้มก็ได้นะ แปลว่าขออัลลอฮ์ทรงตอบรับการงานจากเราและจากท่าน นะท่านอิหม่ามอะห์มัดได้รายงานเอาไว้ว่าเป็นสายรายงานที่ดี นะดังนั้นการกล่าวอวยพรกันเนี่ยพี่น้องไม่ได้ยากอะไรเลยตะกอบบะลัลลอฮ์มินนาวะมินกะนะ ต่อมาข้อที่5พี่น้องคือการสร้างความกระชับสัมพันธ์สร้างมิตรไมตรีกับครอบครัวและก็เครือญาตินะ ก่อนที่จะออกไปเนี่ยพี่น้องอย่าลืมสลามคุณพ่อคุณแม่กูจุ๊บนะหอมแก้มคุณพ่อคุณแม่นะครับขอมาอัฟซึ่งกันและกันแล้วก็ถ้าที่ดีพี่น้องถ้ามีสตางค์ก็แจกกันด้วยนะ บางคนนี่แจกแต่คนข้างนอกลืมแจกคนข้างในลืมแจกลูกตัวเองลืมแจกภรรยาไม่ได้พี่น้องนะต้องแจกคนในครอบครัวเราด้วยนะครับ ต่อมาพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับ ถ้ามีเรื่องของอาหารด้วยดีนะพยายามจัดเลี้ยงเรื่องอาหารแต่ก็อย่างที่บอกว่าในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับก็พยายามเลี้ยงกันในครอบครัวนะถ้ามันจะมีร้านอาหารไหนมีอะไรก็สั่งมาพี่น้องนะอาจจะมีนะครับที่เขาให้ออเดอร์มาในวันอีดอาจจะมีข้าวหมกมากินกันก็ว่ากันไป นะแต่ถ้าเป็นจัดในรูปแบบของใหญ่ๆก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับนะ นี่ก็คือการสร้างความสุขนะในวันอีดซึ่งก็เป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้ง ข้อที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับดังนั้นฝากพี่น้องเอาไว้นะครับเรื่องของการสร้างความสุขบนหลักการศาสนาไม่ใช่สุขแบบนอกกรอบพี่น้องนะเปิดเพลงเต้นรำกันอันนี้ไม่ใช่นะครับสุขบนพื้นฐานของศาสนานะครับวันนี้จากลาเท่านี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์